แห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโขนด้วยครับเชิญชมครับ
ฮะเฮ้ยเอ๋ยลูกพระพายไอ้หนุมาน เอ็งขนก้อนหินมาเกินการ มองดูดังภูเขา ขอให้เจ้าโยนลงมาคราละสองก้อน เราจะคอยรับเอาสิงขอนไปถมทิ้งในชลธาร
ชะไอ้ลูกพระกาฬ ไอ้นิลพัท ใหญ่มาทานหัดเกียงงอน เรื่องก้อนศิลา เมื่อครั้งแรกเอ็งแบกมาสี่ก้อนใหญ่ กูขอให้โยนคีรีทีละสอง ไอ้อันธพาลลิง กลับยิ่งผยอง หวังประลองกำลัง เฮ้ย ไอ้กาลี ทีกูมั่ง กูไม่ยั้งมือ
มามะ ไอ้หนุมาน เมื่อดึงดื้อจะลองดู อีก 10 เท่านี้ตัวกูก็ไม่กลัว เก็บสองมือไว้กับตัว ไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าเข้ารองรับ ยืนหลับตา
ลองสิวะ ไอ้อหังกา มาลองดู ถ้าเอ็งใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี มามะ ไอ้ลิงเชลย มึงกล้าดี มาลองดู
ดูก่อนสุครีบเอ่ยผู้ใหญ่
นี่ชะไหน มาเกิด เอ่ยการต่อสู้
พระหริวงศ์ ทรงชัย เอ่ยจะใครรู้
จึงใช้ให้มาดู ข้อคดี
ข้าแต่พระศรีอนุชาธิราช ซึ่งสองกระบี่เกิดวิวาทกันวุ่นวาย เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน ข้าพระบาทห้ามมิทัน จึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระบาทา
ข้าแต่พระศรีอนุชาได้โปรดเกล้า นิลพัฒนั้นเล่ากำแหงหาร แผลงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า ขนก้อนหินมหึมา มาสี่ก้อน ข้าขอผันพรให้โยนคีรีทีละครึ่ง นิลพัฒน์ กลับดื้อดึงดา อึงอน ประจานข้าต่อหน้าพลว่าลิงไพร่ ทั้งเสียดสีว่าข้าไร สมรรถภาพ ข้าสู้ระงับ กลับหยามหยาบข่มเหงใหญ่ ขันข้าไป ขนศิลามาให้ ไม่กี่ก้อน นิลพัฒน์กลับยอกย้อนเสแสร้งแกล้งเอาเท้ารับ ข้า จึงเผลอตน สุดทนระงับเพราะอายลิง
ไม่จริงไม่จริงพระเจ้าข้า หนุมานโพลพนา ด่าข้าก่อน ข้าขนศิลา มาเพียงสี่ก้อนมิได้เกินกำลัง หนุมานแกล้งเหนียวรั้ง ทวงเวลา ครั้นหนุมานไปขนมา มากเหลือหลาย ผูกก้อนศิลา มาทั้งกายโยนให้ข้า มือ รับไม่ไหว จึงได้ใช้บาทา ช่วยพรรับ วายุบุตรกลอกกลับ กล่าวเยาะเย้ย
เรียกมิ้นมาหน่อย
เรียกตัวข้า ว่าลูกเฉลยเอ่ยประจาน เข้าโถมถีบเป็นอันธพาล ลุกรานข้า เป็นใครเลยจะหนีหน้าถ้าเป็นชาย ขอน้องพระนารายณ์ที่ทรงทราบเถิดพระเจ้าข้า
ดูราสองกระบี่คู่วิวาท เราเศร้าใจ ในข้อพิพาทประมาทหมาย ดูเป็นที่น่าอับอายแสนอดสู น่าเป็นห่วงการศึกสู้
มิ้นเดี๋ยวน้องก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ปิดค่อยๆเบาเพลงจบเลย
อยู่เบื้องหน้า เรามิอาจจะพิพากษา
ให้เขาเข้าเบาเพลง โอเคไปเตรียมได้ละ
ข้อ
น้องจะเข้าแล้ว
อธิกรณ์ ขอเชิญท่านสามพานอนกลับพลับพลา ฟังดำริพิพากษาพระภูวนัย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยเชียวค่ะนะคะหนูรู้สึกว่าเวทีมันใหญ่เกินไปสำหรับตัวน้องเนาะ เดี๋ยวเรียงหน้ากระดานเลยลูก เดินดีๆลูกไอ้หนู เรียงหน้ากระดานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพี่วิวจะให้สัญญาณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อย1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวอยู่ก่อนสักครู่หนึ่งทั้งหมดซ้ายหัน อันไหนซ้ายอันไหนขวา
อ่ะขวาแล้วกันลูกอ่ะ
ทั้งหมดขวาหัน
ขวาหันลูกอ่ะขวาหันเดินลงบันไดดีๆค่ะ
<laughs> น่ารักมากๆเลยนะครับ สำหรับการแสดงของน้องๆนะครับ
อ่ะโอเค
ยังมีถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านผอ.โรงเรียนวัดไทหาดพลอยเจียเสงนะคะพร้อมด้วยท่าน
ครับผม ครับ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกันเมื่อสักครู่ เห็นท่านนะคะอยู่แถวนี้แวบๆค่ะขอเรียนเชิญนะคะผอ.ชัยวิทย์เผื่อนอุดมค่ะผอ.ททท.สำนักงานสมุทรสงครามค่ะรวมถึงท่านผอ.
น่าจะ 5 วิสุดท้ายนะครับก่อนที่ฝนจะตกนะฮะ
โรงเรียนวัดไทหาดค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพกับน้องๆบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวฝนมานะครับเดี๋ยวไม่ได้ภาพถ่าย เดี๋ยวหลังจากนี้เราถ้าฝนหยุดเราก็กลับมาอีกได้อีกรอบนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะขยับสักนิดนึงลูก
ท่านผู้ชมถ้าฝนตกใต้เรือนไทยมีที่นั่งอยู่นะครับมีอาหารนะครับไว้ให้ซื้อแล้วก็มานั่งทานนะครับระหว่างรอฝนหยุดได้นะครับ
อ่ะเรียนเชิญลูก
ด่วนๆลูกด่วนๆเร็วๆ10 9 8 7 6 5ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้ว4 3จัดแถวจัดแถวตรงไหนสวยตรงไหนว่างเข้าเลยตรงไหนว่างเข้าเลย
ไม่ได้มันบังกล้อง
ตัวเล็กตัวเล็กไปอยู่ข้างหน้าตัวเล็กอยู่ข้างหน้าลูกถูกต้องถูกต้องโอเค
ระวังค่ะ
เอาหลบให้น้องอีกหนึ่งคนหลบให้น้องอีกหนึ่งคน
ระวังลูก
เอาน้องด้วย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 หนูเข้าไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นลูกเดินลงไปโอเค โอเค5 4 3 2 1ถ่ายภาพเลยครับ โอเคสวยงามมา
มันไอ้นี้มันบัง
ไม่เป็นไรค่ะครูเก่งค่ะ
อะไรครับ อะไรครับคุณครูแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนโอเค
เอาละค่ะพี่ๆช่างภาพถ้าเรียบร้อยแล้วแจ้งด้วยนะคะ
ครับ เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.ททท.
เดี๋ยวอาจจะเบรกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจาก
สมุทรสงครามค่ะขอบพระคุณท่านผอ.โรงเรียนวัดท้ายหาดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่หนึ่งนะคะ
รอดูสถานการณ์ฝนแป๊บหนึ่งถ้าฝนไม่ตกเราแสดงต่อทันที